สวัสดีนะครับ พบกันอีกคลิปกับ BKK Smart Car Thailand ที่ เอโทมันดีฟนะครับ วันนี้มารีวิวตัวนี้เป็น Civic FB นะครับ B-Boy มาติดตั้งเป็นระบบ Pushstart Keyless Go นะครับ Keyless Go หมายความว่าเมื่อเราเดินกลับมาที่รถนะครับ รถจะปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีเสียงไซเรนพร้อมตัวไฟกระพริบโชว์ ให้เราทราบว่าตอนนี้รถได้ปลดล็อกแล้วนะครับ เมื่อเราเดินห่างจากตัวรถไปประมาณ 2-3 เมตร รถจะล็อกอัตโนมัติให้เองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับรีโมทหมายความว่ารีโมทเราก็สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าสะพายนะครับ เพียงแต่ว่าพกติดตัวไปด้วยแค่นั้นนะครับ นี่คือระบบของ Keyless Go นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้รถนะครับ จะปลดล็อกพร้อมเสียงนะครับผมนี่คือระบบอัตโนมัติของ Keyless Go นะครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในกันบ้างนะครับผม ระบบกุญแจเดิมก็มีฝา cover ปิดเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเสียบสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบเดิมยังอยู่ครบ 100%นะครับผมมาดูฟังก์ชันของระบบตัว Push Start นะครับ Push Start ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวกรอบแท้แล้วก็ปุ่มแท้นะครับ แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดหนึ่งครั้ง ระบบทุกอย่างก็ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับรีโมทเดิมสามารถทำงานอิสระได้ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ก็สามารถล็อกรถ คลายล็อก สะดวกสำหรับท่านที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ หรือว่าบางท่านที่มีแฟนหรือมีลูกมีเด็กเล็ก ๆ อยู่ในรถนะครับ เราสามารถลงจากรถไปทำธุระด้านนอกเข้าปั๊มหรือว่าแวะ กดบัตร ATM นะครับ ก็สามารถล็อกจากข้างนอกโดยที่เราเปิดแอร์ให้เขาอยู่ข้างในนะครับ ก็ได้ระบบ Security ที่ได้ความปลอดภัยขึ้นมานะครับ ไม่ต้องให้เขามาเอื้อมช่วยปลดช่วยล็อกรถในตำแหน่งนี้นะครับ ปกติแล้วก็จะช่วยล็อกกันตรงนี้นะครับ แล้วกลับมาก็ต้องเคาะประตูให้เขาปลดล็อกให้ แต่นี่เลยหมายความว่าเราสามารถเอารีโมทออกไปด้านนอกได้เลยนะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานต่อไปก็คือตัวเกียร์ เราสามารถ จอดได้ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับปล่อยให้ไหลได้กรณีเราจอดรถซ้อนคันนะครับผมเราก็สามารถดับเครื่องได้เลยเหยียบเบรกแล้วก็ดับเครื่องได้ โดยไม่ต้องโดนบังคับให้มาจอดที่เกียร์ P แล้วก็มากดตัว Shift Lock เพื่อที่จะดันมาที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับ อันนี้ก็ได้ความสะดวกสบายหลังจากที่จอดรถก็เดินออกไปแล้วล็อกก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผม เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่อไปในการใช้งานของตัวระบบ Push Start นะครับผมระบบ Push Start จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นอื่นที่ยังไม่ล็อก ก็จะล็อกขณะที่รถเคลื่อนตัวออกไปในการขับขี่นะครับจะล็อกอัตโนมัติให้ และหลังจากที่มีคนลงจากรถ ขึ้นมาอีกครั้งแล้วขับรถต่อก็จะล็อกซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นระบบที่ full เต็ม option มาแบบนี้นะครับผม ระบบ Push Start สามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ตอนนี้ข้างนอกร้อนมากนะครับระยะตัวสตาร์ทก็ประมาณสัก 30 เมตร ระยะทำการของตัวรีโมทนะครับ ก็คือ แค่ฟังก์ชันกดล็อกค้างเอาไว้ประมาณ 5 วินะครับ รถก็จะสตาร์ทอัตโนมัติพร้อมกับระบบเปิดแอร์ให้นะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถแล้วก็ เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำกว่าที่เราจะกลับมาใช้รถนะครับ ขณะที่เราสั่งสตาร์ทรถก็ยังล็อกนะครับได้ความปลอดภัยจะกลับมาก็แค่กดคลายล็อกแล้วก็เข้ามาขับขี่ในรถได้เลยนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับระบบ ปุ่มตัวนี้ก็จะเหมือนกับงานของแท้ทุกอย่างนะครับผม ครับผม เหมือนกับตัวของศูนย์พวก FC นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ก็แค่กดค้างเอาไว้ประมาณ3 วินะครับท้ายก็สามารถเปิดให้ความสะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องมาเดินดึงสลิงภายในรถนะครับอันนี้ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม ก็รีวิวสั้นๆกับ Civic FB คันนี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ มีช่องทางติดต่อให้ลองสอบถามมาช่วงไหนมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมรีโมทสามารถมีเลือกนะครับของรถแต่ละยี่ห้อลองเข้าไปดูใน YouTube แต่ละรุ่นนะครับมี รีโมทแท้ตรงรุ่นให้ลูกค้าทุกตัวนะครับแล้วก็ปุ่มสามารถเลือกได้นะครับ เรามีปุ่มให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับมาสามารถเลือกที่ร้านได้เลยนะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาใช้ปุ่มนี้อยู่นะครับแต่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนปุ่มนะครับ ก็อยากจะได้ของแท้ก็เบิกศูนย์มานะครับก็สามารถแปลงปลั๊กทำให้ได้ทุกอย่างนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ